อ่าวันนี้พาไปเที่ยวประตูกาลเวลานะครับ
อ่า ตอนนี้อยู่ไหนคะ วัดพระงามเดี๋ยวพา เดินเข้าประตูกาลเวลานะครับ อันนี้ก็คือ อ่าก็ก็มาบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็จุดเด่นก็จะเป็นประตูซุ้มประตูนะครับมีต้นโพ นะครับขึ้นปกคลุมนะครับ สวยงามแปลกตานะครับ สอบถาม อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปพร้อมๆกันนะครับไปไหว้ไปไหว้พระตรงนู้นนะครับ โอเค ประตูกาลเวลานะครับ อืมก็จะเป็น อ่ะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมาบ่อยนะครับถามป้าที่ร้านข้างๆนะครับเป็นร้านอาหารเล็กๆแกจะตอนกลางคืนเนี่ยแกบอกว่าจะมีเสียง คนรบกันฟันดาบกันนะครับ อ่าเสียงบางทีก็มีเสียงฆ้องเสียงระฆังนะครับ วันโดยเฉพาะคืนวันเพ็ญนะครับอันนี้ก็ เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะศรัทธานะครับเนี่ย อ่าทีนี้จะไม่มีพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระประธานแล้วก็พระเจดีย์ วัดพระงาม นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้า ถ้า ประวัติเชิงลึกนะครับก็ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับที่นี่ก็จะเป็นอีกที่ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีการ สู้รบกันนะครับที่นี่ซากปรักหักพังก็ยังอยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ
ครับขอคลิปสั้นๆแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ครับ